เช็คเช็ค one two one two สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Call of Duty Mobile ครับ โอ้ไม่ค่อยว่างเลยครับช่วงนี้ทำแต่งานนะฮะ งกงกงกเลย ก็วันนี้นะครับ จะไปดัน rank อีกเช่นเคยนะครับ ฝั่งของฝั่ง multiplayer นั่นเอง ก็คือผมเลเวล Battle Pass เอ่อสี่สิบสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือปลดล็อก Bruen เอ็ม เค ไนน์ นะครับ Holo Base skin นี้เลย Epic ผมอยากเอากระบอกนี้แหละครับ ไปดัน rank ให้เพื่อนๆดูกันเลย ไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปดูกระทืบกันดีกว่า Let's go มา แล้วก็มีน้องคนหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ น้องที่คอมเมนต์มาว่าเออ Striker สามารถเอาชนะ Uzi ได้ อันนี้ผมก็จะยัดไปในของแต่ง loadout หน่อยแล้วกัน ตามนั้นฮะ Striker Striker เหรอ Striker buff อะไรมา น่าสนใจ buff ระยะเวลาในการเล็งยิงฮะ ไป จัด Striker สักหน่อย อันนี้อันนี้แถมนะ แต่หลักๆ ผมจะมาเล่น Bruen เอ็ม เค ไนน์ นะครับ คลิปนี้ เอาใส่ใส่มาเผื่อว่า เผื่อว่าเอาไว้แก้เกม ผมแต่งแบบไหนไว้เนี่ย ระยะ อันนี้ อุ้ย พันท้าย magazine สี่สิบห้า อันนี้ผมแต่งแบบ โอ้โห ยกช้ามากเลยนะเนี่ย แต่งมาสักสองเซตแล้วกันนะครับ ของ Striker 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 อืม อันนี้แต่งอะไรไว้อีก อ่ะ ระยะ damage เหมือนกัน อ่ะ ระยะเวลาเล็งยิง โอเค แต่งไว้ อันไหนก็อันนั้น ตามนั้นฮะ เดี๋ยวนะ มีกี่ skin มีสาม skin อ่ะ ตามนี้เลย ขอเปลี่ยนตัวละครหน่อยได้ไหม มีตัวไหนที่มันดูเข้ากับ skin นี้บ้าง เออ ไม่มีเลย ไป ไป เอาเข้าเรื่อง เข้าเรื่อง มา Bruen เอ็ม เค ไนน์ นะครับ ของแต่งผมก็ อันนี้คือของแต่งที่เขาแต่งมาให้นะ มาเดิมๆอย่างนี้เลย ของแต่ง เอ่อ เซตนี้ เซตของเขานะครับ เดี๋ยวนะ คืนค่าสิ คืนค่า เออ อันนี้เขาแต่งมาให้แบบนี้เลย ผมก็จะเอา เอ่อ พันท้ายออกแล้วกัน เพราะว่าใส่ magazine สองร้อยนัดมา มันจะหนักๆอยู่แล้วล่ะ ไอโยกไวไม่ได้สำคัญหรอกครับ เอาจริง Bruen เอ็ม เค ไนน์ มันพลิ้วนะครับ มันเป็นปืนที่พลิ้วพอสมควรเลย เอ่อ แล้วก็ ใส่ นี่ดีกว่า ลำกล้องยาวดีกว่าครับ อาจจะยกช้าหน่อยนะ เอาไว้แคมป์ครับ เซตแบบนี้ ไป แล้วก็ใส่กลีบหลังแม่นยำ ส่วนกระสุนสองร้อยนัด อ่ะ ส่วนอีกเซตนึงนี่ อันนี้จะเป็นเซตที่ผมเล่นเป็นประจำนะครับ มา มาดูกัน ผมเล่นเป็นประจำ ผมใช้แบบไหน นะอันนี้ปะวะ อ๋อ ไม่สิ เราต้องแต่งสิ เออ นี่ magazine อันนี้ครับ ที่ผมเล่นเป็นประจำ เพราะว่ามันจะบวกแบบทำให้เราพลิ้วอะ บวกแอนิเมชันต่างๆ อ่ะ ลำกล้องยาวอีกเช่นเคยนะครับ แต่อันนี้จะไม่ใส่เก็บเสียงครับ อันนี้ใส่เป็นเลเซอร์ แล้วก็เจาะทะลวงครับ พันท้าย ไม่ครับ พันท้ายเราไม่ใส่ เราใส่เป็นกลีบหลังแม่นยำ ตามนี้ครับ อันนี้คือเซตที่ผมเล่นเป็นประจำ แต่ปกติแล้วถ้าจะแบบยิงไกลๆอะไรอย่างเงี้ย ผมจะใส่ red dot นะครับ แต่ว่า skin นี้มันมองง่ายครับสำหรับผมผมว่ามองง่ายนะ แต่ละคนก็อาจจะถนัดไม่เหมือนกัน ไปฮะ ตามนี้เลยวันนี้ เปลี่ยนเป็น เอ่อ ยกไวหน่อยไหม ยกไวแล้วก็บวก เอ่อ perk pinpoint หน่อย ช่วยเล็ง ช่วยเล็งนิดนึง แทบไม่เห็นผลหรอกครับ ไป สองเซตนี้นะครับ จะเล่นเป็นหลัก โอเค ไปฮะ let's go มีใคร on บ้าง ไม่มีเลยครับ แค่เรา มา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอางี้ก่อน เดี๋ยวเปิดกราฟิกดีก่อนนะครับ เพื่อนๆจะได้เสพกันแบบ happy happy เอาแบบสูงแล้วกันนะครับ รอบนี้ขอเป็นสูงแล้วกัน มา เพราะว่าสูงมากปุ๊บ ถ้าไปเจอพวกด่านแบบสลัมอะไรอย่างเงี้ย ผมตาลายครับ มันจะมีพวก เอ่อ พวกเศษกระดาษ พวกหนังสือพิมพ์อะไรลอยอย่างเงี้ย แล้วสายตาผมก็จะวอกแวก หันไปทางนั้นเป็นประจำครับ แล้วก็โดนยิงตุเย่ตลอด อ่ะ เพิ่ม เพิ่มแสงหน้าจอนิดนึงนะจ๊ะ อู้ สว่างไป สว่างไป หน้าตา interface ไม่คุ้นเลยใช่ไหมเพื่อนๆ เอ่อ ผมใช้สำหรับคนที่ถามนะครับ ผมใช้มือถือ เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับ แล้วก็ เอ่อ แรม สิบสอง นะครับ เป็นขนาด ห้าหนึ่งสอง ราคาก็ ห้าหมื่น นะจ๊ะ เมื่อปีสองปีที่แล้ว แล้วอันนี้ครับ พอดีว่า อัพ วัน ยู ไอ ใหม่มา มันก็เลยไม่ชินกับสภาพตอนณตอนนี้เท่าไหร่ อุ้ย ตาแตก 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 เดี๋ยวนะ เนี่ยที่ผมบอกอะ scope เขาอาจจะมองง่ายมีติด อุ้ย มีเพื่อนมาแจมว่ะ เชดแมนโอเวอร์กระสุนไฟ
Flashbang!
มา มา scope มันจะเป็นสีดำ ดำทองนะครับ ตรงกลางเป็นสีดำ รอบๆเป็นสีทอง แล้วก็มีจุดแดงๆอยู่ให้ตรงกลางหน่อยนึง เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆ สวยเพื่อน
Target's in sight. Enemy down.
โอ้โห กระสุนไฟเช็ดลูก กระสุนไฟผมไม่กลัวหรอก กลัวเมียมากกว่ากระสุนไฟอีกบอกให้ โอ้เดี๋ยวๆๆๆให้กูหายใจก่อน กูตั้งสติก่อน กูยังไม่ได้วอร์ม
Flash out. Watch out.
เดี๋ยวนะ ทำอะไรเจ้าตัวเอง ไม่ได้มีคนเหรอ เฮ้ย ข้างๆ โอ้โห ข้างหลัง บ้าจริง มันเป็นเดธแมทครับ มันจะสุ่มเกิดงงๆแบบนี้แหละ ไอ้ลำกล้องเก็บเสียงอันนี้มันลด มันลดระยะ damage นะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่อันอื่นดีกว่าครับ แต่ว่ายังว่าล่ะ ผม ผมจะไม่เสียระยะเวลาเล็งยิงไปมากกว่านี้แล้ว เพราะว่ามันยกช้าพอสมควรเลยนะ
Flashbang!
ว้าย แฟดหน้าตัวเอง เฮ้ยบ้าจริงมาจาก ไหนวะ
We've taken the lead.
ไหนลองดูเซตตัวเองดิ อันนี้ ยกไวแบบแตกต่างกันเลยเพื่อนๆยกไวไปเห็นได้ชัดแต่ว่าโอ้ดูดิ
Target down!
แต่กระสุนมันน้อยเหลือเกิน อุ้ยกระสุนหมดบ้าจริง หุ้ย <laughs> ยิงไม่โดนกูจะรั่ว โอ้ยกโคตรไว
Grenade!
U A V online.
โอ เค
We've taken the lead.
โอ้โหถ้าเปลี่ยน scope ไม่ชินเลยอ๋อผมรู้แล้ว ผมไปกดแบบ
Grenade out!
รูปแบบของอาวุธเป็นดั้งเดิมมานะครับก็เลย แบบ
Target down!
ถ้าเปลี่ยนกระสุนมันจะดูช้าๆหน่อยปกติแล้วไอ้ magazine หกสิบนัดได้เปลี่ยนแบบ พอยไวแต่อันนี้ภาพมันเปลี่ยนไปนะครับแอนิเมชันก็แปลกๆเดี๋ยวนะข้างๆมา เนี่ยเพื่อนๆดูดิ มันใส่ไปสองร้อยนัดอะ โอ้โห คือกระสุนใส่เสร็จแล้วแอนิเมชันยังไม่เสร็จเลยอะ
We've taken the lead.
โอเคสงสัยต้องตั้งเป็นรูปแบบเดิม ทำแล้วจะตัวเอง
Flash out!
เฮ้ยข้างหลัง เช็ดแค่ปืนพก sniper ว่ะ
Targets in sight!
Heads up. Enemy U
Enemy down.
นี่นะ
A V spotted.
ข้างหลังมา โอ้ ข้างหลังก็เข้า
Tango down.
ข้างก็มา คือยิงแบบไม่ต้อง reload เลยนะครับสองร้อยนัดโอ้เยอะเกินเยอะเกิน
Recon standing by.
สวยครับ
U A V recon standing by.
ชนะว่ะ ตา แรกเล่นงงงมึนๆก็ชนะ อืม เอ็ม วี พี เฉย เดี๋ยวให้ได้แบบพวก hardpoint พวกนี้ก่อนผมจะเล่น Striker ที่ที่น้องเขาบอกผม ผมก็ไม่ได้เล่นเลยนะผมผมแบบไม่ค่อยได้เล่นมันอะเอาจริงๆก็
Mission accomplished.
คือทำแค่
Good work.
skin เงิน skin ทองพวกนี้แหละ แล้วก็ไม่ได้จับมันเลยครับทำแค่นั้นจริงๆเนี่ยเพื่อนเพื่อนเห็นไหม skin เงินกับทองเนี่ย แล้วดูยังอยู่แพลตินัมอยู่เลยความคืบหน้า อันดับของปืนอะ ไม่ได้จับเลยครับ แต่ว่าผมดูคร่าวๆมาแล้วล่ะ damage มันโหดเหลือเกิน สองนัด สามนัดแตกครับ ถ้ายิงหัวก็สองนัดร่วงครับ แล้วก็เรื่องระยะก็ระยะปลายอ่ะมันโหดมากเลยนะ เข้ายี่สิบ แค่เข้ายี่สิบ เอส เอ็ม จี นี่ก็โหดแล้วนะ ระยะไปปลายตั้งยี่สิบเก้าเมตร เพื่อนๆดูดิ แต่ก็แลกมาครับกับอัตราแรงดีดที่สูง แล้วก็ระยะห่างการลั่นที่ช้านะครับ อย่างว่าแหละ ปืนมัน damage ขนาดนี้ มึงจะให้โหดไปไหน มันจะเกินไปแล้วนะปะครับ อืม เดี๋ยวผมเปลี่ยน เอ่อ อันนี้ผมมันนิดนึงนะ ขอติ๊กไปเป็นเออแบบนี้มันจะได้แบบดูสมส่วนกันหน่อย เพราะว่ามันเพี้ยนเหลือเกิน เวลามัน reload อะ ไป ไปกันต่อครับ ดันกันต่อ มีใครอยู่บ้าง clan เราไม่มีนะ โอ้ hardpoint ว่ะ มา เดือดแน่แน่เนี่ย เพื่อนๆดูดิ ขนาดเปิดกราฟิกแค่สูงแล้วเนี่ย ไอ้มันมีเศษหญ้าเศษอะไรลอยเนี่ย ผมเซ็งตรงนี้แหละ คือถ้าเป็นแบบไม่ใช่ Snapdragon พวกใหม่ gen ใหม่ๆอ่ะ ภาพมันจะแบบ
Hardpoint.
มันจะแบบดูพื้นๆกว่านี้ ผมว่าแบบนั้นนะมองง่ายนะ แต่พอเป็นแบบโทรศัพท์แรงๆ สเปคสูงๆแบบนี้มัน มันกลายเป็นปัญหาชีวิตสำหรับผมอะ
Hardpoint identified.
Watch out!
โทรศัพท์แรงแม่งเกินเฮ้ยพุ้ยสำหรับโทรศัพท์สำหรับอีกแล้วไอ้สัตว์ลิ้นพันขออภัยครับรั่วเลย ทำงานมากก็เบอร์อย่างเงี้ยแหละ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนข้างบนมา ตั้งสติตั้งสติ เมื่อ กี้ skin เหมือน
Heads up, team.
ของ Type สิบเก้าเลย
Enemy U A V spotted. Hardpoint lost. Hardpoint is ours.
โอ้โห แม่งปาดกูแล้ว ทำไมไหม
Hostiles have captured the hardpoint. Hardpoint locked down.
Flashbang!
Hardpoint lost.
ปาไปสี่เม็ด ทั้งแฟลชทั้งระเบิด
Hardpoint is ours.
เฮ้ย ยิงไม่ทันเรายิงไม่โดนไม่ใช่ยิงไม่ทัน
Hostiles have the hardpoint.
อันนี้ดีกว่า ควักไว ควักไวพอๆกับหำเลย มา
Grenade out!
อุ้ย ได้หนึ่งตัว แม่ อะไรวะเนี่ย ตาลายไปหมดแล้ว
Watch out! Flash!
Hardpoint identified. Capture the objective. Hardpoint lost.
นี่นะ
Hardpoint locked down. Heads up! Enemy R A Ps deployed. Enemy U A V spotted.
อุ้ย ไม่ตาย แตกเองว่ะ บ้าจริง
Flashbang! Flash out!
Enemy's advanced U A V is online.
อุ้ย ทิปไม้บ้า
Enemy R A P S destroyed.
ของเล่นเขาเยอะเว้ย
Watch out!
อันนี้เรียกเอาแฟดไปแดกอีหนู
Hardpoint is ours.
ตาแตกไหมจ้าตัวเอง
Hostiles have the hardpoint.
หุ้ยแม่งเอ้ยคุณหญิงพรทิพย์ปะเนี่ยหัวฟูเชียว
U A V spotted. Hardpoint contested.
เดี๋ยวเราข้างมา เดือดจังเว้ย
U A V recon ready for deployment.
คือเซตนี้นะครับที่ผมใส่ perk ใส่อะไรแบบนี้มาก็คือเอามาแก้นะครับ
Hardpoint identified.
พวก Hard Point Domination ทั้งหลาย
Capture the objective.
คือมีโล่ปุ๊บมันจะได้เปรียบเพื่อนๆสังเกตดูถ้ามีโล่มีอะไรอย่างเงี้ย
Capture the U A V online.
แล้วก็ระเบิดเยอะๆอะไรเงี้ยผมเน้นแบบนั้นเลย
Hardpoint is ours. We've taken the lead.
เอ้าแตกไปแล้ว
Watch out!
Hardpoint lost.
ไม่มีโทฟี่ก็ตาแตกไปเถอะอีหนู
Hardpoint locked down.
หัว ข้างหลังเข้า โอ้ข้างหลังมาเพื่อน ไทยสิบเก้าก็เก็บฟรีไปสองวะ
Hardpoint contested. Hostiles have the hardpoint.
Flash out! Flashbang!
ร้อยป่าไม่ผ่าน
Enemy U A V spotted. Heads up.
โอ้ย ปลาปลาอะไรของกูเนี่ย
U A V spotted.
เออได้ตัวหนึ่งอืมตัวเดียวเองอะจุด ใหม่กันต่อครับ
The enemy is jamming our radar. Enemy Shock R C is coming.
กันทางไหนดีวะ
Hardpoint identified.
เพื่อนอุดประตูนั้นไว้ให้หน่อยนะ
Capture the objective.
Watch out! Flash!
Hardpoint lost.
เฮ้ยปาระเบิด
Hardpoint is ours.
โอ้ไม่ตายสวยเพื่อน
Hardpoint contested.
เสียง เอ็ม จี สี่สิบสอง ครับลั่นโคตรไว เฮ้ยข้างหลังอ่ะ วู้ฮู้
We've taken the lead. Hardpoint locked down. Heads up, team. Enemy U A V spotted. Hardpoint contested. Hardpoint contested.
โอ้ โหมันได้ยิน เสียง
Hostiles have captured the hardpoint.
ว่าจริง
Destroyed enemy's U A V. Enemy's advanced U A V is online.
โอ้โหแม่งเปิดเกราะใส่อีกโอ้สุดจัด
Enemy contact.
ไอ้บ้าโอ้ไม่ตายโอ้หลายรอบแล้วเนี่ยโดนยิงไปหกตัวแล้วเนี่ยจะรั่ว
It's too close. Fight harder. Enemy U A V spotted.
เอออันนี้ค่อยดูปกติหน่อย
Heads up. Enemy R A Ps deployed. Hardpoint is ours.
ไปครับ เข้าไปจุดใหม่กันแล้วเพื่อน
Frag out.
Capture the objective.
Target down.
สวยเพื่อน เอ้า มองไม่เห็น เนี่ย แล้วพอเป็นสโคปแบบนี้มันก็บังหน้าจอ ไม่เป็นไรครับ
Heads up. Enemy
ก็ถือว่าแจ๋วอยู่
deployed.
Hostiles have the hard point.
Enemy R A P S destroyed. Enemy R A P S destroyed.
อู้
Friendly R A P S activated.
คืออะไรวะ อ๋อ ลูกกลมๆ
Enemy R A P S destroyed.
Heads up. Enemy U A V spotted. Our sentry gun has been destroyed.
อู้ยิงไม่โดนเขา เอ้า โดนหลงมาพอดีเข้าหัวพอดีเลย
Enemy R A P S destroyed. Enemy R A P S destroyed.
Hardpoint locked down.
โอ้ย ข้างหลัง มาถึง ตาของ Striker ของน้องแล้ว
Enemy R A P S destroyed.
มาดูสิ
Hardpoint is ours.
Heads up. Enemy R A Ps deployed.
เสียงอยู่บน หัว
Enemy's advanced U A V is online.
เอ้า โอ้ย มันแต่โฟกัสตรงนู้น ยิงกูไปเก้าตัว
Capture the objective.
มึงโกรธเมียมาปะเนี่ย มาลงที่กูเนี่ย ว้าย ไม่ได้มองเลย
Hardpoint locked down. We've taken the lead.
โอ้ย เอาอีกแล้ว ไอ้ลูกกิ้งเคี้ยนี่อีกแล้ว
Hostiles have captured the hardpoint.
Enemy R A P S destroyed.
เฮ้ย ทำไมมันขึ้นแบบนั้นวะ
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
อุ้ยอุ้ย ไม่ทัน หันตะโขบ
Hostiles jamming our radar.
ไม่ทัน
Heads up, team. Enemy U A V spotted. Bring it up, squad.
อือหือ ตัวกระตุกครับ
Enemy U A V spotted.
Grenade.
Hardpoint lost. Hardpoint.
คุมไม่อยู่ครับ ไม่ชิน ไม่ชิน
Hardpoint is ours. Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hardpoint contested.
โอ้ย เปิดอีควอไลเซอร์ฟรี
Hostiles have captured the hardpoint.
สู้ๆเพื่อนจะมีโอกาสเพื่อนสู้ๆไปจุดใหม่กัน
Frag out.
Hardpoint locked down.
Flashbang.
Heads up, team. Enemy U A V spotted. Capture the objective. Hardpoint is ours.
หืม กูแตก
Grenade out.
Hostiles have the hardpoint.
หมดเลยเรียบร้อยฮะ
Enemy contact.
เอาไม่อยู่หรอกคนเดียว จบแล้ว อ้าว อีกสักตาไหม แก้มือหน่อยไหม ไม่ ไม่ชินกับ เอ่อ Striker จริงๆนะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอลองใหม่ ขอลองใหม่ แต่ Bruen MK ไนน์ ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ Bruen ก็ถือว่าโหดอยู่ใช้ได้เลย อ่ะยัง
Defeated.
เอ็ม วี พี
Don't let this happen again.
โอ้ฝั่งนู้นมันยิงไปสี่สิบกว่าตัว กูจะบ้า อุ้ย มาเชเต้ อ่า มาเอาใหม่ใหม่ใหม่ ไม่มีเวลาว่างเล่นเลยโล่ regen ไม่กระพริบเลยซีซั่นนี้โหเซ็งจัด เออเราก็แต่งยกช้ามาก็ถือว่ายกเร็วกว่า แอล เอ็ม จี กระบอกอื่นนะครับ Bruen MK ไนน์ แต่งแบบนี้มา ถือว่าใช้ได้ แม็ก สองร้อย นัดลำกล้องยาว แต่ปากกระบอกเก็บเสียงลดระยะ damage ก็ถัวๆกันไป แลกกับมันไม่ลดระยะเวลาเล็งยิง เอาขอเป็น Striker ของน้องเขาก่อนแล้วกัน มา เพื่อนแจกปืนแหละ ไม่เอา
Hardpoint identified.
เราจะเล่นปืนของเราเอง อุ้ยมันมาจากไหนกันนะ
Frag out.
Hardpoint is ours.
มีคนโดนระเบิดผม reload โคตรไวเลย หรือใส่ reload เลยมาวะ
Enemy contact.
มีเสียงมาข้างหลังเพื่อน
Changing mag.
อุ้ยระเบิด อืม เฮ้ยตัวกระตุกว่ะ ไม่ได้ใส่รถตัวกระตุกมาขออภัย
Hardpoint contested.
Watch out, flashbang.
Hostiles have captured the hardpoint.
หัว
Hardpoint locked down.
มี เสียง
We've taken the lead.
Enemy down.
ว้าวหันหลังก็หลังแหกเลยครับ
Targets in sight.
U A V recon ready for deployment.
แตก ใช้ได้อยู่นะครับ Striker เฮ้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย ถ้ายิงโดนยังไงก็โหดนะครับ <laughs> ใช้ได้อยู่นะ มันก็ดี นะ
U A V online.
ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันแก้อูซี่ได้หรือไม่ได้
Hardpoint identified. Capture the objective.
พอดีว่าน้องคนหนึ่งที่เขาเป็นชาวช่องของเราเขาบอกไว้ว่าลอง Striker สี่ห้าดูครับพี่
Hardpoint is ours.
ใช่ Striker สี่ห้าป่าวะ น่าจะใช่แหละ Striker สี่ห้าจริงๆด้วย อุ้ยอูซี่หงายท้องละ เฮ้ย ของเรา ของ เพื่อนเราอะตกใจหมด
We've taken the lead.
อืม ไม่ทันครับ เฟนิกว่ะ เฟนิกถ้าระยะใกล้ๆวัดกับเขาไม่ได้หรอกครับ เขาตึงกว่า
Hardpoint contested. Hardpoint contested.
Flashbang. Grenade.
Friendly R C X D is in the area.
Get down.
โอ้โหเต็มเลย
Reloading. Cover me.
เอาโดนระเบิดนึกว่าโดนลูกปืน ทั้งหนอทั้งโดนระเบิดทั้งโดนลูกปืนเลยเมื่อกี้ เขาเรียก double ระยะนี้ โอ้โห มึงเกือบนัดเดียวสองนัดครับหมดหลอดเลยเมื่อกี้ แรงจัด ไปแปดโอ้โหแม่งแรงชิบหายระยะนี้
U A V recon standing by.
ระยะนี้ ยังโหดบ้าจริง
Repeat, U A V recon is standing by.
เฮ้ย
U A V online.
สรุปคลิปนี้เป็นคลิปของ Striker หรือ เอ็ม เค ไนน์ กันแน่วะ เอาแบบ double ไป เลยแล้วกัน
Hardpoint locked down.
double รู้จักไหม อีหนู
Ready to jam enemy U A V.
โคตรแรงเลยว่ะ เชี่ยแรงจัด
Blind.
แรงเวอร์เกิน
Hardpoint contested.
เนี่ยผมเริ่มคุมอยู่แล้วครับ เริ่มคุมอยู่นี่ก็แปลว่ามันมันก็
We've taken the lead.
แรงนะเนี่ย
Friendly R C X D is in the area.
Watch out! Flashbang!
ตอนแรกคือคุมไม่อยู่เลยเออจัดเลย
Friendly care package inbound.
Down.
อุ้ยข้างมา <laughs> โดนข้างตุ๋ยครับ ผมซีงตุ๋ยกูอะเมื่อกี้ รู้จัก Striker ไหมหนู
Flash out!
Hardpoint is ours.
เพื่อนเล่นดีมากเลย
Objective almost complete. Keep it up.
อุ้ยสไน บ้าจริงโดนสไน นะครับจุดใหม่กันต่อ
Friendly hunter-killer drone deployed. Hardpoint identified. Capture the objective.
โอ้ยอุ้ยโดนจิ้ม
Hostiles have the hardpoint.
Watch out! Flashbang!
โอ้
Friendly E M P systems incoming.
ใครสะกิดกูวะเอ้ย อีกสิบแต้มเท่านั้นเพื่อนๆสู้ๆ
Flash out!
Hardpoint locked down.
จบแล้ว
Hardpoint contested.
Shadow Blade พระเจ้าช่วย
Hardpoint lost.
Shadow Blade มา
Hardpoint is ours. Be advised, hostile care package inbound. Hardpoint contested.
โอ้
Hostiles have the hardpoint.
เดือดเดือดเดือดข้างในมัน อะไรกัน
Hardpoint locked down.
มันสงครามอะไรกันระเบิดตัวเองหรือเปล่า
Go down.
ระเบิดตัวเอง ว้ายโดนไฟเผาห่ำ อืมจบแล้ว โอเค โอ้โหดนะเนี่ย Striker เนี่ย ไม่ธรรมดาว่ะ เชี่ย โอเคเดี๋ยววันหลังแล้วผมจะมาทำคลิปเต็มให้ดีกว่านะครับ Striker เดี๋ยวผมขออนุญาตไปศึกษาเขาก่อนว่ามัน ปืนในชีวิตจริงมันชื่อปืนอะไร มัน มันดีดขนาดไหนมันลั่นไวขนาดไหน
Nice work.
damage มันโหดขนาดไหนเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปของ
Well done.
Striker แยกไปนะจ๊ะเอาละครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝาก subscribe like share ด้วยนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับปืน Bruen MK ไนน์ กับ Striker สี่ห้า ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้หรืออยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็เชิญคอมเมนต์กันมาได้เอาละครับวันนี้ผมเจนเจ็ด Channel Weseed ห้าสอง ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับฮิฮิ